สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ เป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ รุ่น F1 นะครับ brushless นะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับกับระบบมอเตอร์ brushless ความแรงนะครับ นี่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดยอดมากๆครับ เล่นพร้อมกันได้ถึง 30 ลำนะครับ แบต LiPo นะครับนี่เข้าเรื่องเลยนะนี่แบต LiPo พร้อมกับที่ชาร์จครับ ที่ชาร์จแบบตัดไฟได้ครับนี่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ตัวเรือเนี่ยเป็นไฟเบอร์ผสมเฟรมพลาสติกนะครับ ตัวนี้ถือว่าแข็งแรงมากๆครับ เท่านั้นยังไม่พอ นี่เดี๋ยวให้ชมนะครับ ในระบบในส่วนของระบบมอเตอร์ brushless ก็นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ ภายในตัวเรือนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ ให้ชมกันจ่าๆนะครับ นี่ซูมไม่เห็นเลยนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ครับ โอ้สวยงามมากๆครับเพื่อนๆ สังเกตดูนะครับ ตรงช่วง speed นะครับ speed ตัวนี้ครับเขาจะกันน้ำมาเลยนะครับ 100% นะครับ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์นะครับ นี่มอเตอร์นะครับ เป็น brushless ครับที่ทรงพลังมากๆครับ ความแรงนะครับ ความแรงนะครับ เกือบ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรียกได้ว่าเกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือแรงมากๆนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้แบบไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ แบต LiPo นะ ให้ดูเลยแบต LiPo ก็อยู่ข้างในนี้ พร้อมกับนี่ตัวที่ชาร์จนะครับ มีให้ครบหมดเลยนะครับ ชาร์จแบบตัดไฟได้นะครับ ก็ในส่วนของตัวเรือนะครับ body นะครับ ตัว body ก็ถือว่าสวยงาม รีโมทเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรีโมทกันนะครับ รีโมทก็จะเป็นแบบนี้นี่ ว้าว สุดยอดมากครับ ให้ชมนะ ตัวนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ สังเกตดูนะ จะมีปุ่มตั้ง trim นะครับ เป็นปุ่มที่เราสามารถที่จะเขาเรียกได้ว่ายังไงกินซ้ายกินขวากินหน้ากินหลังได้หมดเลยนะ 2.4 กิกครับ เล่นได้พร้อมกันหลายๆคันก็ได้นะครับ หลายๆลำก็ได้นะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ servo ครับ เรามาดูในส่วนของ servo ตัวคันชักตัวนี้นะฮะนี่ เห็นไหมครับ เป็น servo ที่ขนาดไม่ใหญ่ครับ เป็นขนาดเล็กที่กำลังดีครับ แต่แรงฉุดนี้มหาศาลครับ สบายมากครับ แล้วก็ในส่วนของท่อน้ำนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยน้ำมันจะมาไหลมาทางเนี้ยครับ เนี่ย มันจะเป็นการระบายความร้อนนะครับ ที่ได้ประสิทธิภาพมากๆครับ เดี๋ยวดูใต้ท้องเรือกันนะครับ ให้ชมกันก่อนรายละเอียดก่อนที่เราจะไปวิ่งกันให้ดูนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ตรงฝาท้ายอะไรก็ ใช้ได้ครับ โอเคเลยล่ะสำหรับเรือ brushless นะ คือ brushless เนี่ยเวลาเราซื้อมอเตอร์แยกนี้ลูกนึงก็หลายพันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาเป็นอย่างนี้ก็คือว่าค่อนข้างจะครบครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่าเวลาอยู่ในน้ำนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปชมคลิปกันครับ Let's go เย้
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the
สุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวเรือนะครับเจ้า F1 Brushless ตัวนี้นะครับพูดง่ายๆนะครับผมเรียกว่า F1 Brushless นะครับ เป็นเรือที่มอเตอร์อะไรมีให้ครบแล้วเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้นะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปแต่งกันเองเนี่ยช่างถ้าเกิดว่าช่างเขา modify ไม่ดีมันอาจจะไหม้ได้นะครับตัวนี้ก็คือจบเลย ทุกอย่างจบในกล่องครับครบชุดพร้อมเล่นนะครับในราคาไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองหากเพื่อนๆนะครับอยากได้ของเจ๋งๆนี้นะครับโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยตามเบอร์นี้ ฟ้านี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับแล้วก็สีนี่มีให้เลือก2สีนะมีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับยังไงติดตามชอบชื่นชอบสีไหนก็สั่งซื้อกันมาได้ครับวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับเย้บึ้นบึ้นบึ้น ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
Un shuka i taka un shakata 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 un shuka i taka un shakata.